สวัสดีครับ FC ถึงเวลาที่ต้องเก็บขยะหน้าบ้านนะ FC เอาไปกองกันไว้ตรงโน้น เดี๋ยวรอให้แดด เอาไปเทตรงโน้นแล้วแดดมาค่อยเผานะพี่น้องเอ้ย ตรงนั้นมันใกล้เฟืองใกล้ฟางเกินเนาะ ต้องย้ายที่เผาขยะแล้วล่ะ FC เดี๋ยวมันจะไหม้ฟางเอา เผาขยะตรงไหนดี เผาขยับมานี่หน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวผมขนเอากองขยะตรงนี้ไปทิ้งก่อนนะ FC เก็บเคลียร์ทำความสะอาดก่อน มีงูปะวะ ไม่น่าจะมีเนาะ เดี๋ยวหาที่เผาขยะใหม่นะ FC ตรงนี้เป็นไง ตรงนี้เนาะ ตากแดดมันไว้ เดี๋ยวดูที่เผาขยะก่อนนะ FC น่าจะมีรถขยะมาออกมาเก็บเนาะ
นู่นไง พ่อแม่เจ้าอยู่ตรงนู้นน่ะ
ที่เดิมมันนี่แหละเนาะ ดีสุดแล้ว แต่มันใกล้กองฟางเนาะ กระเด็นเนี่ย ตอนเราเผาเราก็ต้องอยู่เฝ้านะ FC ไม่งั้นนี่ไหม้กองฟางแน่นอน ใกล้กองฟางแล้วนี่ ต้องขยับมาเผาตรงนี้นี่ ใกล้กองฟางเข้าให้ทุกที เดี๋ยวหาลังมาใส่กระดาษ มาใส่ขยะก่อน ถังขยะอันใหม่ สรุปก็คือเผาที่เดิมนั่นแหละ เอฟซี เดี๋ยวเก็บ เผาไม่ได้ตอนเช้า ต้องตอนเย็น ตอนเช้ามันยังมีหมอกมีอะไรอยู่ มันเผาไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่ จะเก็บขยะตรงบริเวณรอบๆ นะ เอฟซี
คือลองสไลด์คอยยังเก็บไว้ข้างหลังนะคะ ลูกเจ้าเราเอามาคาบเล่นน่ะ
ที่คีบขยะไปไหน
นั่นไง
คุณยายมาทำอะไร
กล้วยไหมคะ
ฮะ กล้วยแล้วบ่ อันเก่าเรากินหมดหรือยังนี่ ยังเหลืออยู่บ่ <laughs> ยังไม่ได้กินสักอันเลย เน่าเฉยๆ คุณยายเอ้ย ช่วงนี้กินไม่ทัน
นี่ 15 บาท
กล้วยมาขาย
อ่ะครับ อ่ะครับ เอาไปนี่เลยนะ แล้วลูกก็ดัก
เคลียร์ขยะก่อน
ลูกใหญ่มากเลยเนาะ 15 บาท
15 บาท เกือบกะครับ เกือบอ่ะ ไว้เตรียมดี
ขาดแล้ว
ไว้ข้างนึงแล้ว
ขาดทั้งสองแล้ว
เจ้าเสียบาทอ๋อ
เดี๋ยวที่จะบุกตกตกขยะ
นีบนีบนีบ
นีบนีบเลย เออ
เสียบาทก็ ร้าน 20 ร้านทุกอย่าง 20 อ๋อ ที่บ้านปึ๊บ
เก็บขยะนะพี่น้อง เดินเก็บขยะพี่น้องเอ้ย
โอ้ อะไรวะ
หาตังค์ก่อนนะ
หาไป
ว่า
เออ ยังเจอนะ เออ อันไม่อ่อน ไม่อ่อนแป้นะ ไปจะปูว่ากระเป๋าอยู่นะ
คุณยายมาขายกล้วยนะ FC คุณยายบอกสนใจที่คีบขยะ
ล้างตู้เย็นไปละ
ไอ้จีจี้ จีจี้ หยุด หยุด
อ้าว ในสำไหนใน เออ จะทำหัวในหัวก็เจอว่ากลับหน้ากลับหลังที่จะนอนเนี่ย
อันดา อันดา
อันดาน่ะหัวเหรอ เออ ขนมแต่กาไปโอ้นั่นเรียกนี่ก็เอิดอันนั้นหัวเหรอบุตรยากาหัวกาเน็ต เจาะทุ่งหัวเน็ตตะตู้ แต่อันว่าไปนมไปอีกแล้วเอิดยา สมมุติล่ะ
หัวล่ะ
หัว แม่ก็สิไปได้กิน
สมความหัวอันนู้น
เออ หัวก็เลยพูดหัวจะยิบเจ้มาเลยเลยปัด
เก็บขยะนี่สิ เดี๋ยวเก็บหน้าศาลก่อน เก็บขยะหน้าศาล อ่ะ ขออนุญาตนะ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าศาล นะ เก็บขยะให้สะอาดก่อน เฮ็ดความสะอาดให้เฮือนเจ้าก่อนเด้อ เก็บขยะนะ FC ทำความสะอาดยกใหญ่ นะ โอเคครับ FC ก็ทำความสะอาดกันไปเรื่อยๆ นะ รอบๆ บ้านครับผม ฝากไว้ตรงนี้ สวัสดีครับ